สถานที่เฮาแคบลงแคบลงเห็นบ่ ว่าอามา ตั้งแต่กี้อยู่พุ่นเนาะ ฮู้ยินบ่นี่
ได้ยินค่ะ
แคบลงแคบลงแล้ววัดเฮาเนาะ <laughs> น้อยลงน้อยลงแล้วนี่ ตั้งแต่กี้พุ่นเฮาอยู่อัน กระตูบห่างๆเอาสังกะสีมากายเอา สองสาม แผ่นพุ่นเนาะ ฝนตกมาเนาะผู้มาไล่ก็มาไล่เนาะแต่เลียโตนเนาะ <laughs> จังซั่นผู้มาไล่ก็มาไล่เด้อพวกนั้น อย่ามาเบิ่งเอาแต่ว่าผลสำเร็จเฮาว่า วัดเพิ่นใหญ่เพิ่นดีเพิ่นจังซั่นจังซี่บ่แม่นเด้อ กว่าสิผ่านจุดนั้นขึ้นมาได้เนาะ บ่แม่นธรรมดาเด้สิบสี่ครั้ง จักบ่บ่แม่นสิบสี่อีกครั้งในโลโซเด้ เขามาไล่ จักว่า เขามาไล่เขามาทำลาย สิบสี่ครั้ง นั่นแหละถ้าเฮาบ่หนักแน่นเฮาบ่มั่นคงในพุทธศาสนาแท้ๆอยู่บ่ได้เด้ จักล่ะอยู่บ่ได้ เฮาบ่สนใจ นี่ล่ะเฮาอยู่ได้เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮา บ่ได้มีความหวังในความปรารถนาใดๆทั้งสิ้น เฮาอยู่ได้เพราะว่าความว่าง เอออยู่ได้เพราะว่าอัปปนาสมาธิเรียกว่าเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา เฮ็ดจังใดมันสิมันเป็นจังซั่นได้นะ เออ นั่นแหละจังว่าธรรมมันมีทั้งภายนอกและภายในเด้ เออความจริงของความทุกข์ทั้งหลายเฮ็ดจังใดเฮาสิละออกได้ ภายนอกก็คือคนมาไล่เฮานั่นแหละ เออสารพัดแต่เขาสิว่าให้เนาะ <laughs> เออ ยัง คาถามากินความคิด เขาว่าผู้ใดมานี่สิถือคาถามากินความคิดเด้ เออ หลงไหลสิถือใส่เอาจังซั่นจังซี่ อันพวกหมากินความคิดโคตรพ่อโคตรแบนพวกไรรู้จักบ่ล่ะมันคิดออกแต่ซ้ำนั่นน่ะนะเนาะ <laughs> เออก็สิไปใส่เอาหยังมีแต่ผู้ทุกข์ๆยากๆหน้าแลหน้าดำออดตอดอยู่จังสิไปใส่เอาหยัง ถ้ามันใส่มันถ้ามันมีแนวนั้นก็ไปใส่เอาผู้เขารวยบ่ดีบ่เนาะ นั่นแหละเขาคิดได้ซ้ำนั่นจักกันละ <laughs> แล้วบางผู้ใดก็มีแต่ผู้แหล่ๆดำๆทุกข์ก็ทุกข์นะเนาะหน้าแหล่ออดตอดอยู่นี่แน่สิให้เฮาอยากได้ <laughs> จังซั่นแหละ นั่นแหละแต่เฮามั่นคง ในธรรม เออ มั่นคงในคำสอนพุทธเจ้าหนึ่งแล้วก็เฮาผ่านเข้ามาถึงได้คำว่า คำว่าว่างใจเป็นกลาง เออบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆมันสิว่างได้นึกเอาก็บ่แม่นอีกเด้ เออมันก็ผ่านการฝึกหัดมาหลายอย่างแหละมีความอดทนมีความเพียรมีหยังมาหลายอย่าง เออเวลามีสิ่งที่เข้ามากระทบปั๊บหยุดคิดปั๊บบ่ต้องไปมีหยังมากเลยเพราะว่าเฮาผ่านการฝึกมาแล้วเด้บ่แม่นหยุดคิดเอาโดยการคิดให้มันหยุดเด้ เออ <coughs> สูงสุดของคำว่าสมาธิคืออัปปนาสมาธิ อัปปะแปลว่าหาประมาณไม่ได้สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณไม่ได้ด้วยอารมณ์อันเป็นอุเบกขานั่นเอง อุเบกขานี่มันต้องว่างแล้วก็ว่างอย่างยิ่งด้วย ว่างหาที่ประมาณบ่ได้ด้วย และจังว่าเขาว่าจังไดก็สร้างนี่เฮาบ่ไปปรุงแต่งต่อในคำเว้าเขาหูยินปั๊บดับลงเลย เออนี่ล่ะเกิดดับพร้อมดับพร้อมมันเป็นใดก็ต้องอาศัยการฝึก <coughs> จังว่าแต่ละคนแต่ละคน ต้องทำความเข้าใจในตัวเองทีนี้เฮ็ดจังใดเฮาสิถึงความสงบจุดนี้ได้ เออ จุดอันสูงสุดคือเป็นผู้มีความตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขาหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขาคือบ่มีอารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจก็บ่มี เฮ็ดจังใดล่ะ นะเฮาถึงมีการฝึกว่าให้สังเกตตัวเอง ในการได้ยินได้ฟังธรรมมาเวลาเพิ่นแนะจังซี่ให้ไปจดจ่อในตัวเอง แล้วก็ สำนึกสำเนียกเข้ามาสู่ตัวเอง ที่เฮาบ่สงบ เวลาทำสมาธิจังซี่ เพราะว่าเฮาไปคิดถึงผู้อื่น คิดถึงบุคคลอื่นสัตว์อื่น ทั้งบุคคลที่รักบุคคลที่เกลียดสัตว์ที่รักสัตว์ที่เกลียดเนี่ยเฮาไปคิดปรุงแต่งกับหาผู้นั้นผู้นี้อยู่ คิดถึงทรัพย์สมบัติที่ยังไม่มีและทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แล้วที่ยังบ่มีก็ดิ้นรนขวนขวายที่มีอยู่แล้วก็แสวงหาไอ้ รักษาเอาไว้หึงหวงรักษาเอาไว้เนี่ยเป็นจังซี่ นี่คือเบื้องต้นถ้าพาตัวนี้มาได้แล้วบัดนี้ คิดถึงความสงบ โดยการคิดเอาเนี่ย เออเฮาสิเฮาสิหาเฮาสิคิดหาความสงบเด้คิดหาความสงบต้องเป็นจังซั่นต้องเป็นจังซี่เนี่ย เออไปเหรอ เออ แล้วก็เกิดความรู้สึกในภายในของเจ้าของเองในความพอใจกับไม่พอใจสองอย่าง เพราะว่าเฮาหาความสงบจากภายนอก และ วิธีการ ทำให้ความสงบของเฮาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นธรรมดาในการได้ยินได้ฟังการศึกษา เออเฮาก็เลยต้องหาจากทางนอกก่อน คิดเทียบคำเว้าครูบาอาจารย์องค์นั้นเว้าแบบนี้สำนักนั้นสำนักนั้นวิธีการแบบนั้นแบบนั้น เออหลายๆอย่าง ที่นี่ถ้าเฮา เข้าใจ บัดนี้เข้าใจน้อมมาที่ลมหายใจเจ้าของโลด เออบ่ต้องไปหาหม้องอื่นเออ <coughs> คำบริกรรมสิมีหรือบ่มีก็ได้ทั้งนั้นแต่ลมหายใจนี่ เป็นดุจดัง บันไดก้าวขึ้นไปสู่ความสงบ นี่ ถ้าเฮาอยากสงบอย่าหนีออกจากฐานแห่งความสงบฐานแห่งความสงบคือลมหายใจ เออเมื่อเข้าสู่ลมหายใจได้แล้วแล้วสิมีตัวรับรองความสงบอีกที่หนึ่งเป็นวิหารธรรม อ่าเป็นวิหารธรรมเรือนแห่งใจเรือนแห่งความรู้สึก อ่าเรื่องความรู้สึกตัวนี้เฮาสิเอามาไว้ที่อุณาโลมนั่นเอง อ่าทุกๆองค์เพิ่นมีของเพิ่นอยู่แล้ว ที่ผ่านมาที่ทุกๆองค์นั่นแหละ เออแต่ที่เว้าถึงคือหลวงพ่อเยือนเพิ่นจะเอา กรรมฐานน้ำเย็นก็คือเอาความรู้สึก การนึกถึงความรู้สึกที่เย็นที่สงบที่เย็นอยู่ในในระหว่างท้องของเพิ่นอันนี้ แต่ว่าเฮาเนี่ยเอามาไว้นี้เอามาไว้ตรงกลางระหว่างหน้าผาก ตรงกลางหน้าผากกลางคิ้วก็ว่าไป เออเฮาเอาความรู้สึกมาไว้นี่ โดยอาศัยคำบริกรรมก็ได้ แต่ว่าฐานฐานใหญ่ในการรับรู้ความรู้สึกของเฮาเองเนี่ยจะต้องลมหายใจ เออหายใจเข้าพืชเข้า คนที่ฝึกไปแล้วมันก็มาปั๊บอยู่ในนี่เลย อ่านี่เอิ้นว่าเลื่อนแห่งใจเลื่อนแห่งใจตัวนี้คือความรู้สึกตัวนี้ ถ้าเฮามีความรู้สึกนิ่มนวลอยู่ในระหว่างกลางหน้าผากหรือเย็นอยู่ในระหว่างกระดานหน้าผากเฮาเอง นี่มันเป็นอุเบกขาแล้วเป็นตัวเป็นเลื่อน เลื่อนรับรองเป็นความรู้สึกอันรับรองแล้วว่าเฮาบ่ได้ส่งความคิด บ่ได้คิดถึงบุคคลผู้นั้นผู้นี้เรื่องราวนั้นนี่เอ่อในจากการได้ยินได้ฟังได้ฮู้ได้เห็นอย่างต่างๆมาเออ อันนี้คืออุเบกขาแล้วนี่เป็นความรู้สึกที่เป็นกลางแล้วเป็นอุเบกขาแล้วถ้าตัวนี้หายไปปั๊บนี่ สังเกตเบื้องต้นเฮาไปคิดถึงไผ คิดถึงเรื่องใด นั่นมีความพอใจกับบ่พอใจออกแล้วเด้ แต่ว่าตัวนี้เป็นอุเบกขาเด้ นิ่มนวลซาบซ่านไปก็แล้วแต่แล้วแต่มันที่ส่งผล ผลผลมากก็อาจจะซ่านขึ้นเต็มหัวไปเลยนิ่มๆนวลๆไปไหลลงสู่ลำคอน้ำลำต้นน้ำตัวก็ว่าไป แต่ว่าจุดหลักแรกที่เฮายืนพื้นไว้ก็คือเอาตัวนี้ นั่นแหละจังว่า ความรู้อันใดก็สร้างถ้าบ่มีฐานแห่งความรู้ความรู้อันนั้นยังเลื่อนลอยเด้ เป็นความรู้จำคิดเอา เออเป็นความรู้จำ จำมาแล้วนึกคิดหาเหตุผลลงตัวใดกับความคิดที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่น มันเลยเป็นการสงบแค่ชั่วครู่ บ่แม่นการสงบที่หาประมาณบ่ได้ พวกนี้สงบคราวเดียวถ้ามีคือเรื่องผู้นั้นผู้นี้เว้า ความนั้นความนี้ขึ้นมาพาปุ๊บคิดใหม่อีกล่ะเออหาประเด็นอีกล่ะ ไปหาผลสรุป จากคำบอกนั้นๆเพื่อที่จะมาลงตัวกับความยึดมั่นถือมั่นของตัวของเองจากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็นมาเด้นี่มายึดไว้เด้ เนี่ยจึงบอกมันจึงเกิดคำว่าทิฏฐุปาทานนี่เนี่ยเอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ นะเวลาแสดงคือเอาความเห็นของเจ้าของเองล่ะ เป็นใหญ่ แล้วก็กามุปาทานเนี่ยจากการเห็นของเจ้าของเป็นเองตามที่ตัวเองพอใจนี่กามุปาทานแปลว่าพอใจเด้ เออ ศีลพตุปาทาน จากสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็นมา มันจะเอาไปถกเถียงกันจักว่า แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่คนบ่รู้ว่าเข้าใจมันอัตตวาทุปาทานอัตตะ หมายถึงตัวตน วาทุคือคำพูดที่แสดงออกจากความเป็นตัวตนออกไปเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับเนี่ย ความรู้สึกนั่นแหละอัตตะจักว่านี่เรียกอัตตาแท้ๆเลยคือความรู้สึกของเฮาเองความรู้สึกที่พอใจไม่พอใจ เออ ว่าแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มันสิมีคำตอบสำหรับรับรองเจ้าของไว้แล้วจากการยึดในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาตามความพอใจ เอิ้นว่าศีลพตุปามาส สิได้เคยได้ยินได้ฟังได้เคยกระทำมาแล้วแสดงความคิดเห็นมาถ้าลงอันเดียวกันเออนี่แหละถูกแล้วถูกแล้วเนี่ยมันบ่ได้เห็นความรู้สึกเจ้าของเด้ในความยึดว่าถ้าบ่ ถ้าบ่ลงความเห็นที่เจ้าของเคยยึดไว้จากการได้ยินได้ฟังมาบ่แม่นบ่แม่นบ่ถูกผิดเอาไปมาถกเถียงกันเมื่อถกเถียงกันแล้วใส่ความคิดเห็นแสดงต่างๆนานาสารพัดเพื่อให้เขายอมรับความคิดเห็นตัวเองเท่านั้นหนึ่งเด้แต่ว่าบ่เบิ่งตัวตนที่แท้จริง ความรู้สึกในความพอใจกับไม่พอใจสองอย่าง เห็นใดเฮาสิละความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจออกได้นะฉะนั้นในความ ฝึกหัดทั้งหลายเฮาจึงเอาฐานการรับรองหรือฐานรู้หรือเรือนแห่งใจนี่เป็นเครื่องอยู่ก็คือนี่แหละ ให้จับจุดอุณาโลมนั่นเอง ถ้าสิว่าอาการปิติเป็นเครื่องยืนยันแห่งฌาน มันสิได้อธิบายหลายเพราะว่าปิติมันบ่แม่นมีแค่หาอย่างคุตกาปิติภรณาปิติโอกันติกาปิติอุพงคาปิติจังซี่มันบ่แม่นแค่นั้น เออเฮาก็เลยเอาเอาความรู้สึกนิ่มนวลอยู่นี่ล่ะใส่ซะ เลยเอาศัพท์เฉพาะขึ้นมาว่าอุณาโลมซื่อที่จริงก็คืออาการปิติปิติเป็นอา เป็นเครื่องรับรองอันหนึ่งว่าเป็นผู้อยู่ในฌานเออเป็นเครื่องรับรอง เออ เฮาอาศัยการทรงฌาน คำว่าทรงคือเอาความรู้สึกเฮานี่มารักษาไว้อยู่ในนี่อยู่ในอาการนี้อยู่ในความเย็นอยู่ในกระดานหน้าผากนี่แหละ เออเลื่อนว่าทรง การทรงนี่ บ่คือการเข้าการเข้านี่ดับเบิด ดับเบิดเลย บ่หูยินเสียงบ่อิหยังจังทั้งสิ้นเลยมันสิอยู่ว่างๆของมันจังซั่นแต่ว่าการทรงนี่บ่ได้ดับเบิด คล้ายกับเฮาเอาแผ่นหินไปทับหญ้าไว้แต่เฮาเฮาบ่เฮาบ่ทับแล้วปล่อยเลย เฮาเฮาถือมันไว้อยู่จังซี่เฮาทรงนี่เออเฮา เอาแซ่ไว้เลย เออแซ่ไว้เพื่อหยัง เวลามีเรื่องราวต่างๆกระทบ หมากัดกันงงเงงงงเงงเฮาก็เห็นอยู่แต่ว่าเฮาบ่ออกจากความรู้สึกนี่บ่ไปแสดงความคิดเห็นกับหมากัดกัน เออคนด่าเฮาก็บ่ออกไปแสดงความคิดเห็นกับคนด่า เออมันก็บ่ทุกข์กันตัวก็หยุดความคิดก็หยุดทั้งสี่แหละแต่ว่าต้องมีเลื่อนรับรองในการหยุดให้ได้ก็คือตัวนี้นั่นเอง เออเอาอาการปิตินี่แหละหรืออุณาโลมนี่เอง ให้ตัวนี้เป็นตัวรับรองรับรู้ ถ้าตัวนี้ออกปั๊บไปล่ะ ไปสร้างผู้นั้นไปหักผู้นี้แล้ว คิดถึงบุคคลนั้นคิดถึงบุคคลนี้แล้ว <coughs> นั่นจังว่าทุกคนนั่นคำว่ารู้รู้รู้นี่มันต้องมีฐานแห่งฐานฐานแห่งฐานฐานรับรองแห่งแห่งรู้เด้ รู้สึกโตนั่นแหละเออรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ต้องมีฐานรองรับของมัน อ่าเพื่อเป็นเครื่องยืนยันตะของนี่ อ่าถ้าเฮาฝึกไปแล้วมันก็เลยบ่ยากเลย เออ แต่ว่าท่านชำนาญก็มีคำบริกรรม มี ลมหายใจพุทโธเข้าออกเหลือบตาลงปลายจมูกปั๊บมันก็ขึ้นมาถ้าผู้ชำนาญแล้วแค่นึกถึงเท่านั้นเอง เพราะความรู้สึกของไผของมัน เออนึกถึงปั๊บมันก็เกิดปั๊บเลย บัดนี้เวลาคุยกันสนทนากันเรื่องใดก็สร้างอารมณ์ในความพอใจและบ่พอใจบ่มีเด้ เนี่ยสังเกตตัวนี้ถ้าบ่มีอารมณ์ความรู้สึกพอใจแล้วไม่พอใจมันก็ดับล่ะ ดับทุกข์ล่ะคนเฮามันทุกข์เพราะว่าความคิด เออความคิดทั้งหลายแหละทุกข์เพราะว่าความยึด ยึดหยังยึดในความคิดเห็นที่ว่าถูกนั่นเองบ่ได้มีหยังมาก เออ พอใจและไม่พอใจมันก็ละของมันเองในตัวนี้มันสิละแบบใดเออน่าเฮ็ดไปซะก่อนมันสิละให้เบิ่งดอก เออ ถ้าบ่ทันเป็นอย่าเพิ่งคิดว่า ละบ่ได้ เออแต่เฮ็ดเป็นแล้วผู้เขาเฮ็ดไปแล้วเขาสิรู้จักดอก ฉะนั้นธรรมทั้งหลายแหละในความรู้สึกของเฮาเฮาสิเป็นกลางๆได้นี่ เออ มันต้องมีภายนอกและภายใน แม่นมันแม่นเฮาสิว่าบ่มีก็สร้างมันก็มีคือเก่านั่นแหละ ภายนอกก็คือว่านั่นแหละเออเขาบ่พอใจกับการกระทำของเฮาจังซี่เขามาด่าเขามาไล่สารพัดขี่จักรยานจ๊อกจ๊อกจ๊อกนำก้นไล่บ่มีปัญญาหนีบ่มาแต่ทางใดกูบ่ได้เชิญมึงมาเด้เออหัวบ่มีหัวนอนปลายตีนจังซี่เฮาบ่คิดเลยเข้าใจบ่วิธีหยุดมัน เออ อยู่นี่เลย อยู่ในความรู้สึกนี่ ขนาดเขาวางสั่นเด้บ่มีหัวนอนปลายตีนจักมาแต่ทางใดเห็นว่า เข้าใจว่าล่ะมันเจ็บปวดบ่พวกเจ้าถ้าพวกเจ้าคิดปุ๊บเจ็บปวดทันทีศูนย์ก็โลดเนาะ เออแต่ว่านี่เฮาซื่อๆอยู่เพราะว่าเฮาบ่คิด เออขี่จักรยานนำก้นเฮาเอาเอาเอาขาหนึ่งย่างไว้จักจักไปด่า ไปนำทางอยากว่าล่ะเออแล้วพวกเฮากว่าสิถึงผลสำเร็จบ่แม่นของง่าย ถ้าคนบ่มั่นคงในธรรมจริงๆนะ ถ้าบ่มั่นคงจริงๆบ่ได้มีจุดนี้เด้ เออดีบ่ดีมันฆ่ากันตายแล้วเห็นบ่ล่ะ นั่นแหละทุกคนต้องฝึก จึงคำว่า ขณิกสมาธินี่ มีความหมายว่า สงบชั่วขณะแค่ ที่โบราณเพิ่นว่าช้างพับหูงูแลบลิ้นนั่นแหละเฮาสิเห็นกระแสแห่งพระนิพพาน บ่แม่นสงบแบบคิดเอาเด้ พึบลงไปเลยได้ถึงกระแสของจริงมันไปเลยเด้ ล่ะต่อมานี่มันสิเป็นเครื่องดึงดูด เพื่อให้เฮาทำยังไงนี่จะถึงที่สุดแห่งพระนิพพานบัดนี้เออก็เลยต้องมาผ่านอารมณ์แห่งอุปจาระอุปะนี่สิ่งที่อุบัติขึ้นกระทบกระทั่งให้เฮา เฮาสิบรรลุหรือบ่บรรลุเฮาสิผ่านได้หรือบ่ผ่านได้นี่มันอยู่ขั้นนี้หนึ่งเด้ส่วนอัปปนาเนี่ยเป็นผลของมันแล้ว อยู่ขั้นนี้ อุปะอุปะนี่สิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่งเฮ็ดให้เฮาเกิดความหวั่นไหวบ่ถ้าเฮาบ่หวั่นไหวมันก็เป็น ว่างเป็นว่างเป็นอุเบกขาไปหรืออัปปนานั่นแหละเป็นว่างแล้ว นี่แหละจังว่าบัดนี้เฮาจึงมีการฝึก ฌาน เป็นบาทเป็นฐานของคำว่าสมาธิการเพ่งอยู่ ด้วย บ่ทันได้ใส่ปัญญาเข้าใจบ่บ่ทันใส่ปัญญาบ่ทันได้อิหยังละ เออขอให้นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวซะก่อนเนี่ยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเนี่ยเรียกว่าฌานที่หนึ่ง เออบัดนี้ วิตกวิจารหายไปเหลือแต่ปีติอย่างเดียวนี่เรียกว่าฌานที่สอง นี่บ่ทันได้ใส่ปัญญาเด้อบ่ทันได้ใส่การพิจารณาอิหยังใดๆทั้งสิ้น เออเป็นผู้เสวยสุขในนามกายคือมีความอิ่มเอิบอยู่จังซั่นซื่อๆเป็นฌานที่สาม ฌานที่สี่ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่าอันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขา บ่ฮู้จักหยังเลยอันฮู้จักว่าฮู้จักอยู่แต่ว่าว่างๆนั่นบัดนี้เลยเพิ่นเลยเอิ้นอีกอย่างนึงว่าเป็นเจโตวิมุตติหลุดพ้นเพราะว่าไม่คิดเลยเข้าใจบ่ล่ะหลุดพ้นเพราะไม่คิดเลยถ้าเฮาออกจากตรงนี้มาปั๊บ เออพอคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ปั๊บ ทุกข์คือเก่านะ นี่คือ แยกให้ทุกคนเข้าใจว่าฌานส่วนหนึ่ง สมาธิส่วนหนึ่งแต่ว่าฌานนี่ เออเป็นบาทเป็นพื้นเป็นฐาน ของ คำว่าสมาธิ แยกให้มันเป็น มันงงเดี๋ยวนี้แต่ละคนใส่ศัพท์มั่วตัวไปเบิดแยกบ่เป็น เออก็แยกบ่เป็นแล้วมันเฮ็ดบ่เป็นแต่เฮ็ดเป็นแล้วมันแยกออกเบิดนั่นล่ะ เออจังว่า ผมเข้าอัปปนาสมาธินิ่งเงียบไปเลยว่าซั่นบ่ได้เข้าอัปปนาสมาธินี่เป็นผลของการบรรลุแล้ว เป็นผลของการว่างจิตจากความคิดเบิดทุกอย่างแล้วว่างแล้วเป็นอุเบกขาแล้วเอออันนี้ว่างทั้งๆที่มีอยู่เข้าใจว่าว่างทั้งๆที่เขาด่าอยู่นั่นน่ะบ่มีปัญญาไปทั้งนั้นติ หัวนอนไปตีนจักเป็นคนมาทางใดกูบ่ได้เซิญมึงมามึงสิหนีไปไสก็ไปเด้หรือว่ามึงบ่มีปัญญาหนีบ่ลูกบ่มีพ่อมีแม่บ่ว่าล่ะเออ มันฮู้อยู่ว่าเขาด่าว่าความหมายใดเข้าใจบ่ล่ะ แต่ว่ามันนิ่งอยู่ตรงนี้ กระทบกระเด็นกระเด็นกระเด็นแต่ว่ารู้อยู่เข้าใจว่า นี่แหละจังว่า เอาอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจเนี่ยมาวัดกันเลย ไม่มีอารมณ์ใดๆเข้าใจว่า บ่มีอารมณ์อิหยังเกิดขึ้นได้เลย มีแต่รู้ซื่อๆรู้ว่าเขาด่า เออมันเมื่อยด่ามันก็เศร้าตัว เนาะมันก็ต้องไปทำมาหากินอยู่ <laughs> เฮาบ่ต้องทำมาหากินเฮาอยู่ในฮูดังนี่มันถึงมีคนเอามาให้กินเข้าใจบ่ล่ะ <laughs> จึงบอกว่าทุกอย่างอยู่ในฮูดังนี่แหละเออเริ่มต้นด้วยฮูดังอานาปานสติ เนาะถ้าสิเว้าไปจังซี่งงอีกแหละกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วก็มาแยกอีกอานาปานสติสิบหกยถาภูตปัฏฐายานก็ว่าไปเว้าได้เบิดนั่นแหละ แต่ว่าพวกเจ้าเข้าใจอยู่บ่ มีผู้ใดจบอยู่บ่อยู่นี่เนาะเออถ้าอยากได้ความรู้ พุ่นตู้พระไตรปิฎกไปอ่านเอา แล้วก็รู้หลายๆแล้วก็ไปเกิดใหม่เนาะ ต้องเบิดรู้จังบ่ไปเกิดเข้าใจว่าล่ะ ต้องเบิดรู้ต้องหยุดคิด อืมแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าให้ทุกคนฝึกการทรงฌานเป็นบาทเป็นพื้นเป็นฐานที่ดีที่สุด ในการสิรับรองความรู้สึกตัวของเจ้าของได้จึงบอกว่าให้ทรงฌาน ให้ทุกคนอยู่ในอารมณ์นี้อารมณ์นี้เป็นอารมณ์กลางๆหรืออุเบกขาแม้นสิเป็นอุเบกขาเวทนาแต่ว่าก็สิเป็นผลเขาเข้าสูงว่าอุเบกขาทั้งๆที่รู้อยู่เห็นอยู่มีอยู่นั่นเองคือเฮาเห็นกันทีเดียวนี่บ่ฮักไผบ่ซังไผจักคน เออเขาบ่ฮักไผจักคนได้อยู่นี่เนาะ จังซั่นถ้าบ่ฮักไผมันก็บ่ซังไผซั่นตัวแม่นบ่ล่ะบ่แม่นคำเว้าแต่ว่าเป็น แทนความรู้สึกออกมาเว้าซื่อๆ จังซั่น เขาบ่ซังไผจักคนอยู่นี่เขาบ่ฮักไผจักคนอยู่นี่นะ นั่นแหละคือมันบ่มีอารมณ์อิหยังอีกแล้วในความพอใจและไม่พอใจเนี่ยความยินดีเนี่ยดับหายไป อย่างอื่นก็หายไปนำกันเบิดนั่นแหละเพราะว่าเฮาบ่เข้าไปคิดให้มันเกิดความพอใจและบ่พอใจนั่นเอง เออ นั่นแหละสูงสุดของการปฏิบัติธรรมก็คือหยุดคิดนั่นแหละอสังขตธรรมเด้หรืออุเบกขาเด้แม่นบ่ เออสิพ้นทุกข์เจ็ดสติรวมแล้วเป็นหนึ่งอันเดียวกันเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอุเบกขาเนี่ยก็ลงไปหันหนึ่งบารมีสิบการสร้างกำลังใจบารมีแปลว่ากำลัง กำลังทั้งภายนอกและภายใน เออมันรวมแล้วว่ากำลังใจในการว่างอุเบกขานั่นเองเนี่ยบาลีก็แปลว่าซั่น แม่นผู้ใดสิทรงพรหมวิหารสี่ก็ไปลงที่อุเบกขาคือเก่า อุเบกขาคืออารมณ์บ่มีเด้อบ่แม่นเซยกูบ่สนใจดอกเสื้อศูนย์หึบๆอยู่ทางในเดี๋ยวปากมันบ่เว้าซื่อๆเนาะเนี่ยนี่ความรู้สึกนี่ตัวเจ้าของบ่ได้ โกหกคนอื่นได้ด้วยคำพูดแต่โกหกตัวเองไม่ได้ด้วยความรู้สึกนะนั่นแหละมันจึงบอกว่าธรรมนี่ของจริง จริงนี่คือจริงกับเจ้าของล่ะ <coughs> ให้ทุกคนฝึกหัดเอาให้ทุกคนฝึก จับจุดอุณาโลมให้มันเป็น นี่ล่ะตัวนี้ล่ะสิเป็นตัว บาดพื้นฐาน เวลาอันนั้นอันนี้มากระทบเฮ็ดจังใดเฮาสิเฮาสิเข้ามาใส่จุดว่างได้เร็วจุดอุเบกขาได้เร็ว จึงให้ทุกคนฝึกถ้าฝึกไปแล้วปั๊บพอแต่สิมีอารมณ์ขุ่นมัวทันที เหลือบปลายเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกหายใจฟึบเข้ามันดับล่ะ บ่ต้องไปละมันดอกมันละเอาเอง เออเข้าใจว่าล่ะเออมันสิละเอาเองเด้อย่าไปคิดละ ถ้าเข้ามานี่มันละล่ะ เออมันดับล่ะมันก็บ่มีอิหยังอีกแล้ว และหลายอย่าง กว่าสิผ่านมาได้บ่แม่นธรรมดาเด้ มีแต่ยายคำใดแล้วบ่มีสมองหยังจอบตะตะไห้เขามาด่าก็เลยเฮาละหัวเอิกๆอยู่เพิ่นละไห้โอ้ยอยู่นี่เห็นว่าความคิดมันปรุงแต่ง ปรุงแต่งมันมีความสงสารมันมีหยังสารพัดเออเหลือโตนกูไปเฮ็ดหยังผิดเขาเพิ่นเฮ็ดหยังผิดคิดคิดเห็นบ่คนทุกข์เกิดความคิด เออเฮาน่ะหัวเสย เออยิ้มหัว เบิกบานจักบ่ <laughs> ธรรมดาบ่เพราะซั่นเอิ้นว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานบ่ก็มันรู้เท่าทันแล้วนะเออมันรู้เท่าทันต้นเหตุของความทุกข์ทั้งเบิดคือความคิดแน่เฮาก็เฮาฝึกมาแล้วแม่นบ่ล่ะจนถึงที่สุดนี่ดับอารมณ์ความรู้สึกได้แล้วก็จบซั่นตัว เนาะ เอาพอ